นิมนต์ คุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหาร ขอเรียนเชิญ ญาติโยมทุกท่านทุกคนเนาะ ช่วยกันถวายภัตตาหารเช้าแด่ พระสงฆ์ในวันนี้ ก็เรียกว่า เป็นการที่ น้อมจิตน้อมใจ เข้ามาถวายภัตตาหารร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็ ต้องขออนุโมกับ ญาติโยมทุกท่านทุกคน อนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ
วันนี้มี คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ทั้ง คณะญาติธรรมจากเชียงใหม่จากเชียงราย มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระคุณเจ้า ในเช้าวันที่ 16 เมษายนครับ วันนี้วันปากปี เรียกวันปากปีเพราะว่าเป็นวันปีใหม่ วันนี้เป็น ถ้านับตามจันทรคติวันนี้เป็นวันแรกของปี หลวงปู่ <coughs> กงมาท่านว่า มันมีจระเข้ใหญ่อยู่ในทะเลท่านว่า มันตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จนถึงขั้นว่า เวลามันหิวมันเห็นอะไรแปลกๆมันก็กิน มันก็เห็นอันนึงยาวๆ มันก็กินแต่มันไม่รู้ว่ามันเป็นหางตัวเอง มันก็กินไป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 จนถึง เหลือหัว หลวงปู่ว่า หลวงพ่อว่า ขมั่มจ้อยหายหมดเลยท่านว่า กินแม้แต่หัวตัวเองหลวงปู่กงมาท่านว่า กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตตนา การเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมทั้งตัวของมันเอง มันกินหมดเวลาเนี่ยโดยเฉพาะ วันนี้ทำไมถึงเรียกว่าวันปากปี เพราะเรากำลังโดนเวลากินกาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตตนา หลวงปู่ กงมาท่านเปรียบเหมือนกับจระเข้ตัวใหญ่ที่มันไม่เห็นตัวตนไม่เห็นตัวเองมันก็กินหมดเลยกินตั้งแต่หางจนไปกินตัวกินหลังกินคอเหลือหัวสุดท้ายก็กินหมดเลยครับ หลวงปู่ท่านเปรียบว่ามันเป็นเวลาเหมือนกันเราทุกคนทั้งหมดทุกคนทุกท่านแม้แต่ตัวอาตมาภาพเอง พวกเราก็ถูกเวลากิน แต่บุคคลที่รู้สึกตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะเดี๋ยวนี้นะ เรียกว่าเป็นผู้กินเวลา เป็นผู้กินเวลาต่างกัน คนที่อยู่โดยไม่มีสติเรียกว่าบุคคลผู้ถูกเวลากลืนกิน แต่บุคคลผู้มีสติอยู่ท่านเรียกว่าเป็นบุคคลผู้กำลังกินเวลา ปัจจุบันขณะนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ หลวงปู่แหวนท่านว่าอดีตมันก็เป็นธรรมเมาอนาคตมันก็เป็นธรรมเมาปัจจุบันนี่เป็นธรรมะ ท่านผู้กำลังปฏิบัติสมาธิเหมือนกัน ไม่ต้องไปคาดหวังว่าทำสมาธิแล้วจะเห็นอะไรทำสมาธิแล้วจะเป็นอย่างไร แต่ให้รู้เห็นทุกกระบวนการที่มันเกิดขึ้นขณะที่เราบริกรรม ในใจเราคิดพุทโธนึกพุทโธพุทโธพุทโธก็ให้รู้ว่าใจเรากำลังนึกพุทโธอยู่ เวลาจิตมันฟุ้งซ่านหนีไปคิดมีเรื่องอื่นเข้ามาก็ให้รู้ว่ามันกำลังมีเรื่องอื่นเข้ามาพอได้สติก็ตั้งพุทโธไว้เป็นหลักเราก็บริกรรมพุทโธพุทโธไปอย่างนั้น วันนี้จิตมันสงบก็อ๋อมันสงบนะก็รู้ว่ามันสงบ วันนี้มันไม่สงบนะก็รู้เพียงว่ามันไม่สงบเท่านั้นคือหน้าที่ของผู้ปฏิบัติ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาบอกว่าเขาปฏิบัติแล้วเขาสงบนะเขาเจอสิ่งนั้นเขาเห็นสิ่งนี้อันนั้นน่ะเป็นเรื่องผลมันเป็นเรื่องภายนอก เห็นสิ่งที่เห็นที่ดีที่สุดคือเห็นกระบวนการที่จิตมันเปลี่ยนแปลง ตอนนี้จิตมันอยู่กับพุทโธนะก็รู้ว่าอยู่กับพุทโธจิตมันขยับไปทางนั้นก็รู้ว่ามันขยับไปทางนั้นจิตมันฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านใช้ตัวรู้เป็นหลักรู้ว่าเขากำลังบริกรรมรู้ว่าเขากำลังเป็นอะไรนั่นแหละคือบุคคลผู้กำลังปฏิบัติธรรม ให้รู้ในขณะนั้นจึงเรียกว่าปัจจุบันธรรม รู้ในขณะที่จิตมันเปลี่ยนแปลงเรียกว่าปัจจุบันธรรม ทำไมครูบาอาจารย์ถึงให้พวกเราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเหตุผลเพราะว่า อารมณ์อื่นมันเข้ามาเรารู้ได้ยาก เราไม่ค่อยรู้สึกตัว แต่พอมีพุทโธตั้งไว้เป็นหลักพออารมณ์อื่นเข้ามาเราจะได้เห็นได้ง่ายขึ้นเอาพุทโธไว้เป็นหลักเป็นฐานให้ได้เห็นอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาได้ง่ายฉะนั้นความชาญฉลาดในวิธีการของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือให้พวกเราจิตนะ ความคิดมันวิ่งเข้ามาในจิตอารมณ์ก็วิ่งเข้ามาในจิตมันไม่เพราะว่าจิตมันว่าง จิตไม่มีอะไรทำมันก็แส่สายแต่พอเติมเต็มพุทโธเข้าไปเท่านั้นจิตมันไม่ว่างจิตก็จะอยู่กับพุทโธอย่างนั้นแล้วเราก็รู้อยู่กับพุทโธไม่ต้องไปกังวลเรื่องอื่น รู้ทุกอย่างในโลกใบนี้แต่ถ้าไม่รู้กระบวนการของใจตัวเองก็มันก็ยังไม่พ้นทุกข์อยู่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงว่าอ๋อขณะนี้จิตเราเป็นอย่างนั้นนะใจเราเป็นอย่างนี้นะมันกำลังทุกข์นะมันกำลังฟุ้งนะมันกำลังมีความสุขนะ ขณะที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้นนะ เราจึงจะเห็นวิธีการแก้ทุกข์ได้อย่างชัดเจน ถ้าเราไม่มีพุทโธมาวางไว้ในใจไว้ก่อน ไม่มีหลักตั้งไว้เราจะไม่เห็นอารมณ์เพราะขณะนั้นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรมาบอกเราว่ามันเป็นลักษณะใด เราไม่เห็นว่าโกรธเข้ามาแล้วเราเพิ่งจะมานึกว่าเราจะแก้โกรธ ทุกข์ขึ้นมาแล้วเราถึงจะมานึกได้ว่าเราจะแก้ทุกข์อย่างนั้นมันไม่ทันเข้าหลักเกณฑ์ที่ท่านว่า หิวค่อยนึ่งหิวค่อยปลูกข้าวหนาวค่อยทอผ้ามันไม่ทัน แต่ขณะที่อารมณ์อื่นไม่เกิดขึ้นเราตั้งพุทโธไว้เป็นหลักเอาอารมณ์พุทโธไปใส่แทรกไว้แล้วเรารู้เราเห็นในพุทโธอย่างนั้นไปเรื่อยๆ พอพุทโธเกิดขึ้นชัดขึ้นอย่างนั้นพออารมณ์อื่นเข้ามาเราก็จะทราบแล้วเราก็จะเห็น สังเกตง่ายๆเวลาที่เราสวดอิติปิโสเนี่ยสวดลักขี ขณะที่เราสวดอิติปิโสไปจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่นไหมจิตมันแส่สายไปหาอารมณ์อื่นไหมพอเราตั้งอิติปิโสไว้แล้ว สังเกตใจตัวเองไปด้วยว่าปากขยับใจขยับไปกับปากไหมหรือว่าใจหนีไปคิดอย่างอื่น วิธีการกลกับอุบายที่ครูบาอาจารย์สอนพวกเราให้พวกเราได้ปฏิบัติสมาธิด้วยการนึกพุทโธด้วยการบริกรรมด้วยการสวดอิติปิโสสวดลักขี ถ้าขณะที่เราสวดลักขีอยู่แล้วจิตมันหนีไปคิดดึงกลับมาอยู่กับอิติปิโส ถ้าจิตเราอยู่เฉยๆรู้อยู่ในกระบวนการเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมากระทบในใจสิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นแล้วไม่ต้องใช้อุปกรณ์แต่ถ้าจิตมันยังไม่แข็งแรงก็จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ เดินใหม่ๆหัดเดินใหม่ๆก็ต้องมีที่จับประคับประคองไปแต่ถ้าเราเดินเองได้โดยขาของเราไม่ต้องมีอุปกรณ์ประคับประคองครับฉะนั้นทุกกระบวนการที่เกิดขึ้นจึงเป็นกระบวนการในการฝึกจิตของเราเพื่อให้เรารู้จักทุกข์และก็พ้นทุกข์ได้ด้วยวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านสอนด้วยวิธีการกลอุบายที่ครูบาอาจารย์ท่านวางไว้ครับลำดับถัดไปจะได้ขอเมตตาหลวงปู่ได้นำพาคณะสาธุชนศรัทธาผู้ปฏิบัติธรรมได้สวดลักขีตามระเบียบประเพณีพวกเราสืบไปขอนิมนต์ครับ
อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวะติสวะคาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเว ทิตาโพ วิญ โย อิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุ ชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติดัง
จัตตาริปุริสยุคา
นิอัตตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกาสาติอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิโดอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก จัตตังเวทิตาโพ วิญโย อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโโย ทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ สัพเพสัตตาสัตตาโหนตุ อาเว ราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์พระคุณเจ้าทั้งหลายจงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อยะถาวาเรวะหาปุราปาริปุเรนติสาการัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะวันตารายโย สุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตารายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตารายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สัพพพุทธา นุภาเวนัสสัมปธัมมานุภาเวนัสสัมปสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินารัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาดุกโรภพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุจเตจะสาจยเสติทนังลาภังโสติภกยังสุขังปรังสิริอายุจวันโนจะโภกังโวติจยสวาสัตวาสาจะอายุจะเจวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆา โน ภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต
ปฏิสังขายโย
นิโสเบนทปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาทายานามันทนายานาวิโภสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยาโนกายาเอติปุรานัญจเวทานังปฏิหังกามินาวันจเวทานานาอุปาเทสามิยาตาราจเมภวิสติอนาวจตาจภาสุวิหารโรจติ สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริภุญชถะภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอออกตนศรัทธาสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านจงนำไปบริโภคเพื่อยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทอญ
สาธุ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพระคุณศรัทธาทุกท่านนะครับไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับตัก อาหารนะครับพิจารณาอาหารได้ในโอกาสนี้นะครับลำดับนั้นก็เป็นคณะ ออกตนศรัทธาสาธุชน คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรทุกท่านทุกคนนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
สิไปเล่นนำเขาติ